จะให้ทีมงานเก่งยังไง อยากให้ทีมงานเป็นยังไง อยากให้ทีมงานขยันแบบไหน อยากให้ทีมงานเป็นแบบไหนในแบบที่เราต้องการเราต้องทำให้เขาดูก่อนแค่นั้นเอง อยากให้เขาสำเร็จเราก็ต้องทำให้เขาสำเร็จให้เห็นก่อนว่าความสำเร็จมันจับต้องได้ สวัสดีครับ ผมตั้มกาญจนวิจิตรนะครับ เป็นสมาชิกบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ในตำแหน่ง Beyond คนแรกของบริษัทครับ รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้ รับเกียรติและก็ได้ตำแหน่งนี้ครับ จะบอกว่าเคล็ดลับที่ผมทำธุรกิจตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันมันก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ไม่มีความแตกต่างกันมาก ความสำเร็จในวันนี้นะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นผลมาจากการทำงานหนักในอดีตที่ผ่านมานะครับ ในช่วง สาม ปีแรกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมทำงานประจำอยู่นะครับ แล้วก็อยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้มากนะครับ ก็ใช้เวลาแทบจะเรียกว่าทุกนาทีทุ่มเทให้กับศรีกรุงโบรกเกอร์ ภายใน สาม ปีมีทีมงานติดตัวประมาณ ห้าร้อย คนนะครับ พอทีมงานเติบโตมีแนวคิดที่ดีการทำงานถูกต้อง มันก็ส่งผลให้เราเติบโตมาจนจนถึงทุกวันนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเช็คดูล่าสุดน่าจะแตะ ห้าหมื่นสามพัน ครับ ห้าหมื่นสามพัน คนครับ จะบอกว่า ห้าหมื่นสามพัน คนเนี้ยมันไม่ใช่ติดตัวผมทั้งหมด ติดตัวผมจริงๆแค่ประมาณ ประมาณไม่ถึงพันคน เอาจริงๆแล้วผมก็สอนแค่พันคนนั้นส่วน ห้าหมื่น กว่าคนนั้นเป็นผลผลิตจาก หนึ่งพัน คนที่ผมสอนมา แล้ว หนึ่งพัน คนเนี้ยเขาก็ไปทำตามผม เขาก็ไปสร้างทีมของเขา จะให้ทีมงานเก่งยังไง อยากให้ทีมงานเป็นยังไง อยากให้ทีมงานขยันแบบไหน อยากให้ทีมงานเป็นแบบไหนในแบบที่เราต้องการ เราต้องทำให้เขาดูก่อนแค่นั้นเอง อยากให้เขาสำเร็จ เราก็ต้องทำให้เขาสำเร็จให้เห็นก่อนว่าความสำเร็จมันจับต้องได้ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่อยู่บนแค่แผนการตลาดที่มันมีความเป็นไปได้ แต่มันยังเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้เราทำให้เขาเห็นว่าระดับหนึ่งเนี่ยเราทำได้ใช่ไหมเราเราทำได้มาแล้ว แล้วก็รายได้เป็นแสนต่อเดือนเนี่ยเราก็ทำได้มาแล้ว ทีมงานเขาก็เห็นว่าแผนการตลาดมันเป็นอย่างนี้ ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ แค่นั้นเองครับแล้วทีมงานเขาก็ตัดสินใจเอง เขาก็ลงมือทำเอง การที่เราจะมาขยายเนี่ยเราต้องมีระบบ ผมมองตั้งแต่วันแรกที่ผมมาทำธุรกิจ คือเราต้องมีระบบให้ทีมงานสามารถ ใช้ระบบนี้เป็นแกนกลาง เป็นฐานข้อมูล เป็นเป็นเหมือนตัวนำให้เขาประสบความสำเร็จได้ ผมก็เขียนประสบการณ์ของผมลงในลงในเหมือนเขาเรียกว่าตอนนั้นผมเรียกว่า starter kit แล้วกันนะครับเป็นมุมมองผมนะว่าการขายมันก็ดี และก็การขยายมันคือโอกาส ผมก็เขียนเล่าเรื่องราวที่ผมคิดได้ในตอนนั้นนะ เข้าไปรวมทั้งปัญหาอุปสรรคที่ผมเคยเจอมา พอทีมงานสมัครเข้ามาใช่ไหมครับผมก็แค่ ส่งอันนี้ไปให้ทีมงานอ่านโอเคครับพี่ผมมีอันนี้ให้พี่อ่านถ้าทีมงานยุคยุคแรกๆที่มาสมัครกับผมจะจำได้เลยว่าผมจะมี starter kit ให้เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์พอช่วงหลังๆมาก็วิวัฒนาการขึ้นมาสู่ในส่วนของการทำทำเว็บไซต์เอาข้อมูลทุกอย่างไปอยู่ในเว็บไซต์ใครสนใจอยากจะทำธุรกิจหรือว่าอยากเจอปัญหาหรืออยากจะได้มุมมองแง่คิดหรือว่าหมดกำลังใจก็เข้าไปที่เว็บไซต์แห่งนี้ก็จะได้ข้อมูลที่โอเคกลับมาแล้วได้คำตอบกลับมาแล้วก็เอาไปทำธุรกิจต่อได้ในทันทีครับอันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นการส่งต่อความสำเร็จก็ได้เพราะว่ามันเขียนจากประสบการณ์ของเราตอนที่เราเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะครับช่วงหลังๆมาเราก็จะมีกลุ่ม ไลน์ เราก็คิดว่าจะเอา ไลน์ ไลน์ Notify ตรงนี้ซึ่งมันเป็นของฟรีเนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงก็ก็เลยคิดว่าเราจะเขียนโปรแกรมให้มัน support ไลน์ Notify ให้มันส่งข้อมูลให้ทีมงานในกลุ่มทุกๆวันอ่าก็เลยมีการคิดคิดเขาเรียกว่าเป็นอ่าเป็นสิ่งที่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 ผมคิดให้กับทีมงานปีที่ผ่านมาเราผมมองว่าเอ้ยประกันชีวิตมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็บริษัทเพิ่งเปิด เราจะสนับสนุนให้ทีมงานมาทำผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตมาสอบบัตรนายหน้าประกันชีวิตหรือแม้กระทั่งมาขยายธุรกิจประกันชีวิตเราก็ส่งข้อมูลตรงนี้เข้าไปเยอะหน่อยมันก็เพิ่มอัตราส่วนในการส่งข้อมูลเข้าไปทีมงานก็จะรับข้อมูลข่าวสารอย่างเงี้ยจากผมอ่าเรื่อยๆครับมันก็ทำให้ส่วนหนึ่งก็จะทำให้ทีมงานพอได้รับข้อข้อมูลข่าวสารอะไรเรื่อยๆมันก็จะทำให้เขารู้สึกอาจจะอินอินกับข้อมูลตรงนั้นแล้วก็เอ้ยตรงนี้มันน่าสนใจเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาอะไรประมาณนี้ครับเครื่องมือตรงนี้จริงๆไปหาค้นใน Google ได้เขาเรียก Line Notify มันเป็นของฟรีครับซึ่งดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมเอามาเอามาคิดเป็นเป็น nickname เป็นกิมมิคของทีมงานผมนะครับก็คือเรียกว่าเป็นทิปบอททิปบอทย่อมาจากทิพย์วิจิตรซึ่งเป็นชื่อทีมของผมแล้วก็บอทมันย่อมาจาก robot แล้วก็ข้อมูลเหล่านี้ ผมเชื่อว่าคนใหม่ที่เข้ามาเขาก็อยากจะอ่านเพราะฉะนั้นผมก็เอาข้อมูลเหล่านี้เอามาส่งซ้ำอีกมันก็กลายเป็นว่าข้อมูลที่ทำงานโดยที่เป็นเหมือน automatic อะครับก็เลยเรียกว่า robot อ่าก็เลยเป็นทิปบอทรวมกันเป็นทิปบอท mindset ในการทำงานของผมนะครับก็ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับยังทำงานทุกวันเลยนะครับกับกับศรีกรุงโบรกเกอร์เพราะผมมองว่างานที่เรารักเนี่ยมันมันยิ่งทำยิ่งสนุกครับอ่าก็เลยก็เลยมีความว่าการทำงานเนี่ยมันมันมันสนุกเราก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าในอนาคตมองไว้ว่าโอเคเราอาจจะต้องจัดสรรเวลานะครับณปัจจุบันเราถึงอยู่จุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้ก็อาจจะเน้นเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องงานก็เอาเป็นเรื่องรองลงมาเพราะแต่ก่อนเนี่ยผมมองว่าเรื่องงานเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนั้นยังไม่มีบุตรนะครับเรื่องครอบครัวก็สำคัญแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้มองว่าเราจะต้องมีลูกอะไรที่เป็นจริงเป็นจังแต่พอตอนนี้เราพอประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็เลยวางแผนกันมีลูกตั้งแต่ตอนที่เราวางแผนมีลูกเนี่ยผมก็ผมก็เริ่มปริมาณงานลดลงแล้วก็ดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็ ให้เวลากับลูกค่อนข้างมากครับก็ตอนนี้จะพาลูกไปเรียนไปกันกับเอกกับแฟนนะครับแล้วก็เล่นกับลูกพยายามให้เวลากับลูกให้เยอะที่สุดครับแล้วก็การทำงานก็เป็นรองลงมาตอนนี้ก็อยากจะดูแลสุขภาพแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ธุรกิจให้มันมีความสมดุลไปแบบนี้อีกตลอดไปเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในธุรกิจใหม่ๆเมื่อปีนี้หรือว่าอาจจะปีที่แล้วนะครับก็อยากให้มองอย่างนี้ครับว่า ปัจจุบันเนี่ยความพร้อมของบริษัทแล้วก็ความพร้อมของเทคโนโลยีรวมถึงความพร้อมของลูกค้าด้วยนะมันมีมากเพิ่มมันมีเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ตอนนี้ผมเชื่อว่า ไปถามเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักศรีกรุงโบรกเกอร์แต่ปัจจุบันเนี่ยมีคนรู้จักศรีกรุงโบรกเกอร์กันมากขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับปีที่ผ่านมานะครับศรีกรุงโบรกเกอร์เพิ่งเปิดผลิตภัณฑ์เปิดบริษัทใหม่คือศรีกรุงประกันชีวิตก็อยากจะให้มองว่าคนที่สมัครเข้ามาในปีที่แล้วหรือว่าปีนี้เพิ่งสมัครเข้ามานะครับเป็นโอกาสที่คุณจะ มีทีมงานหรือว่ามียอดขาย ในส่วนของประกันชีวิตแล้วก็ประกันวินาศภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้แผนการตลาดของ เอ็ม จี เอ็ม ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากวันนี้ถึงแม้คุณจะยังไม่มีบัตร นายหน้าประกันชีวิตแต่คุณก็ยังสามารถสร้างทีมได้มีรายได้ มีโอกาสที่จะได้รายได้ในอนาคตจากแผนการตลาดตัวนี้ขอให้คุณเข้าไปศึกษาโครงสร้างแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของบริษัทให้ละเอียดนะครับคุณจะพบว่าอูมันเป็นโอกาสมากมากมายเลยที่คุณจะสามารถหยิบตัวไหนก็ได้ที่คุณถนัดเอาไปเริ่มทำธุรกิจก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าคนที่มีอาชีพเดียว อาจจะไม่เพียงพอนะครับเราอาจจะต้องมีอาชีพหลายๆอาชีพเข้ามารองรับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีมีโรคระบาดเข้ามาแต่นะครับศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วก็ธุรกิจประกันโตทั้งระบบนะครับก็ถ้าธุรกิจไหนที่ อยู่ได้ในสภาวะที่มันตกต่ำคุณก็ลองไปพิจารณาดูว่าถ้าในสภาวะเศรษฐกิจที่ดีนะครับธุรกิจของเรามันจะเติบโตขนาดไหนนะครับอนาคตสิบปีข้างหน้าศรีกรุงอาจจะมีสมาชิกสักหนึ่งล้านคนนะครับหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ถ้าคุณเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันกับศรีกรุงโบรกเกอร์ ผมทำได้คุณก็ทำได้